กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะมาแล้วนะงานดีมากเกี่ยวกับพวกอ่าเกาะทะเลนะการวางแผนอะไรเงี้ยภาพสวยๆนะก็ใครชอบแนววางแผนก็ต้องลองนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีทั้งหมดนะตอนนี้แท็กติกนะสามก๊กแท็กติกเอ็มรับเติมด้วยแล้วก็เนี่ยดากอนเน็ตใครยังเล่นอยู่นะ Facebook ไลน์ แอดเว็บไซต์ตามนี้เลยครับอ่าเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะมาดูทางตัว gameplay นะเกมนี้กันนะเดี๋ยวนะมันกำลังโหลดอยู่นะอะไรวะโหลดเพิ่มเหรออ่ามาถึงก็ให้เราเลือกเลยจะเป็นอาชีพอะไรนะผมก็ดูฝั่งขวาได้อธิบายได้ประมาณนั้นอ่านักฆ่าจะมีวางกับดักประมาณนั้น Warrior นะฮะสามารถเลือกเพศได้ก็จะเป็นการฟันเดินสั้นๆนะฮะเออ Archer นะฮะอันนี้สวยอ่ายิงธนูนะฮะธนูยักษ์นี่อย่างนี้ได้นะผมประมาณนี้วิ่งไกลๆแล้วยิงได้เนาะยิงหมูได้จังหาก Mage นะครับผม Mage นี่น่าจะเอาเรื่องมีตีหมูนี่ฮะเข้าไปตีหมูตรงกลุ่มแต่ mage อยู่ตรงนั้นน่าจะตายง่ายหรือเปล่ามี warp ออกได้ด้วยอ่านะครับผม Assassin เนี่ยตัวเดิม Healer Healer นี่น่าจะมีถ้าเป็นตี้น่าจะช่วยเพื่อนได้ดีเนาะไม่เอาดีกว่าตัดสินใจนะ <laughs> ชอบธนูนะขอเป็นผู้ชายลุยเลือกตามชอบนะแต่ผมลองธนูก่อนนี่ฮะมันจะเป็นเกาะสวยๆแบบนี้เลยนะภาพสวยๆแล้วก็ตัดฉากมีเนื้อเรื่อง อาร์ พี จี วางแผนอะไรเงี้ยดูทรงผม <laughs> เนี่ยจะได้กลิ่นไอของทะเลเนาะแบบเหมือนเกม พี ซี อ่ะนะฮะกลิ่นไอของทะเลนะเล่นกับสบายๆนี่กดแช่นะตอบคำถามนะผมอาเกมนี้งานดีมากนะเห็นแล้วใจสั่น คัน <laughs> นะครับเขาก็ให้เราไปที่เกาะนะครับผมแล้วก็ทำตามที่ เอ็น พี ซี แนะนำเนาะ ก็ไปวางแผนต่อสู้ตามเกาะต่างๆนะผม แต่งานดีนะเหมือนเกม พี ซี เลยอ่ะแล้วเป็นแนวนอนด้วยนะ โอ้จอมยุทธปีศาจหลุดโลกมาเนี่ย โอ้รอยแยกแห่งปีศาจ กดจุ่มนะกดจุ่มอ่ากดจุ่มแชร์แล้วก็ skip ข้าม อ่าให้วิ่งไปหาคนนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ต่อสู้เลยเหรอ อ่าเจอกระทาซานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอามา <laughs> ไปพวกเรานี่ว่า เจอคนนี้นะครับผม ศัตรูพลังเยอะมาก อันนี้จบ turn หรือเปล่ายังยังยังครับเขาให้กดตรงนี้ก่อน ว้าไปตีครับผมนี่ สายติดเกาะนานครับผมยาวเฟ้ย เลกเก้แนวเลกเก้ <laughs> อันนี้เช็คศัตรูได้ว่าตารางศัตรูถึงไหนแล้วอันนี้เราให้เราเดินไปแล้ว อ่าไปนะฮะ แล้วก็จบ turn เหมือนให้เช็ค skill ว่าศัตรูมันเดินได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆนะอันนี้กำลังแนะนำอยู่ อ่าต่อไปเป็น turn เรานะผม แค่นี้ยังไม่ได้ใช้ skill เลย ก็อยู่ในช่วงการสอนนะเนาะประมาณนั้น อ่าตอนนี้เขาก็ให้ ให้กด อ๋อมีให้เลือก skill ด้วยเหรอ อ่ามีให้เลือก skill ครับต้องแปลก่อนเลือกเอาไปใช้นะ นี่ลากไปได้ อ้าวลากแล้วไม่ไปฮะ อันไหนที่ดีๆก็ใส่เข้าไป แต่ว่าต้องแปลก่อนนะ อันนี้น่าจะแรง ก็ไล่ให้หมดนี่แหละครับ <laughs> ค่อยเอาไปใช้ เอาเลยครับรอยแยกปะทุศัตรูออกมาอีกแล้วเนี่ยอันนี้หมาจิ้งจอก ทำดีอะผมว่า ภาพมันสวย เอาละครับด่านสองนะผม บรรยากาศเกมก็ เป็นเกาะทะเลร้างนะฮะตอนกลางคืน นี่มาถึงแล้วนี่มันจะตีให้เราก่อนเลยทุกครั้งเลยเออ นี่ใช้ skill ได้ไหม อ่าเกตมานาอยู่ตรงนี้นะผม นี่มันให้เอาหกยิงเลยฮะ โอ้โห <laughs> มีการ์ดให้อย่างนี้ก็สบายเลยครับผม ชอบให้เราลากมาเสี่ยงตีนนะผม เวลามันสอนต้องรอสักครู่เนี่ยมันจะหมุนอยู่ เห็นไหมมันจะมีเวลาหมุนอยู่นะฮะ แล้วค่อยกด เห็นไหมมีกลมๆหมุนอยู่นะฮะ โอ้โดนกระแทกข้างหลัง อ่าต่อไปเขาก็ให้เราใช้ อันนี้นะผม เนี่ยเวลาสอนมันชอบมีเวลาหมุนด้วยเสียเวลา โอ้มันใช้ทุกทุก skill ของไอตัวนี้เลยนี่หว่า เฮ้ยเราไม่มีเราไม่มี skill แบบว่าของเราเองเหรอยิงแบบระยะนู้นระยะนี้ มันใช้การ์ดทั้งหมดเลยนี่หว่า อันนี้การ์ดศูนย์ ใช้ไม่ได้ จบ turn โอ้โหดอกเดียวเกือบตายนะ แล้วอาจารย์เราเนี่ย พอเล็กเก้ไม่มาช่วยเหรอวะเนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย เรียบร้อยแล้วจบ turn แล้วเรา เราตายเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไม่ตายเลยอะทำไงดีวะ ใช้ตัวนี้ได้ไหม ใช้ตัวนี้ก็ไม่ได้ด้วย เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะแพ้แล้ว เล่นไม่ยากเลยครับมันจะเป็นแบบถ้าเราเลือกอาชีพมามันจะเป็นการ์ดอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ให้ให้คุ้มว่าอันไหนแต่ละ turn ใช้คุ้มกว่า จะเลือกการ์ดไหนดีก็แปลเอานะ ก็ถือว่าเป็นงานวางแผน เออ งานแปลกแหวกแนวดีนะ แต่ภาพสวยสนุกอยู่นะผม อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรืออะไร แต่เวลาสอนแล้วมันจะมีเวลา cooldown นับถอยหลังเห็นไหมกลมๆสีฟ้าๆเนี่ย มันเลยทำให้ช้า อย่าบอกนะปะทุมาอีกโอ้โหอันนี้ตัวเบลเลอร์เลย แถมมีสมุนมันมาด้วยนะ ของเรามีไหม การสามเนี่ย ยังไม่ได้อัพตัวอัพตัวอัพกงอัพการ์ด แต่ดูลูกน้องเราเป็นเพนกวิน หมาเปล่า ฝั่งซ้ายก็เป็น ธาตุต่างๆนะครับผม อันนี้จะเป็นเพนกวินนะอันนี้เขาแนะนำให้เราใช้อันนี้ แปลกแบกแนวภาคสวย เวลาสอนไม่ต้องมี cooldown นะ อ่าเอาตัวนี้ลงไป อ๋อเอาตัวนี้ไปจัดการตัวนู้น โอ้โห แรงเอาเรื่อง จบ turn เนี่ย เฮ้ยดูน้องมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาอันนี้ยิง โอ้เบาจัด เบาจัด อะโธ่เอ้ย เอาไม่ตีปะ ไปจบก่อน ถ้ามันเลือกสอนได้ไวๆจะดีมาก อย่าบอกต้องเอาเพนกวิน โอ้เบามากเลยอันนี้ ต้องเอาเพนกวินมาช่วยเก็บนะฮะ เราให้ท่านเดดล็อกเนี่ยสู้กับบอสไป ไม่รู้มันจะมีเงื่อนไขในการผ่านด่านหรือเปล่านะ ตายแล้วหนึ่ง เฮ้ยเดินไม่ถึง ก็ถือว่าเล่นง่ายครับ ไม่ยาก แต่เราต้องหาตัวละครที่เราชอบ ธนูผมยิงไกลได้หมดไง ผ่านนะฮะง่ายๆนะประมาณนี้เลยนะฮะ น่าสนใจมากเกมนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบแนวแปลกแหวกแนว เกมวางแผนสนุกๆก็ มาลองเล่นได้ผมว่าเชื่อว่าเปิดระบบยาวกว่านี้สนุกกว่านี้อีกนะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม